สวัสดีค่ะ และตอนนี้เย็นๆนะคะเห็นไหมคะ หัวหน้าแก๊งนะคะโคอี้น้อยนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆก็จะเข้าคอกเข้าฟาร์มกันแล้ว เด็กๆเข้าคอกเข้าฟาร์มนะคะหลังจากที่เราไม่ได้ปล่อยอยู่3 วันนะคะเพราะเจ้าของผู้ชายไปไถนานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะหัวหน้าของเราแก๊งก็คือนำทีมก็คือเจ้าโคอี้น้อย ทั้งแพะทั้งแกะ มุ่นอุ้ยปุ้ยเลยนะคะตอนนี้ เห็นไหมคะ แต่ละตัวแต่ละนางแล้วก็นี่อะไรอ่ะตัวไอก็ไม่รู้นะคะเนี่ยเต็มเลย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ดูดิค่ะวุ่นวายกันไปหมด เจ้าเฟิร์สของเรา
โอ้ยมาหน่อย
เก่งมากเลย วันนี้เราก็ มีเด็ก เกิดขึ้นมาอีกหนึ่งนะคะ ไม่รู้มาจากไหนนะคะสีแดงนะคะตัวเมีย เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
นางงามแล้ว
วุ่นวายนะคะนี่ค่ะมันวุ่นวายเดินไม่ได้นะคะเนี่ย เดินไม่ได้เด็กเนี่ยเด็กตัวป่วน โอ้ย อิ่มนะคะอิ่มมากเลยวันนี้ โอ้ยนะคะ หมาน้อยอะค่ะเดินจะไม่ได้เลย วิ่งกันให้วุ่นเลยเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ไม่ต้องมาดักรอไปเลย ประมาณนี้นะคะ ตัวป่วนบรรดาตัวป่วน เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะคะเด็ก แพะของเราคลอดลูกแต่เราก็เห็นตัวเดียวเราก็เลยไปปล่อยวัวเลยนะคะ อันนี้สุดหล่อของเรา อยากกินมันหมักวันนี้ไม่ได้ให้กินนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อู้ท้อง อิ่มมากเศรษฐีอะกลมบล็อกเลย ท้องกินหญ้านะคะ ไหนนอ แพะของเราคลอดลูกใหม่หนึ่งตัว จะได้แฝดหรือเปล่า เฮ้ยตัวเดียวเลยค่ะท่านผู้ชม ตัวเดียวเลยค่ะแม่เขาออกไปกินอาหารข้างนอกด้วย เป็นตัวเมียนะคะ สีแดงวาย อะไรวะนี่นะคะ นั่นนะคะ น่องมันออกแล้ว ห่วงลูกนะคะ ก็อย่างเงี้ยค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องชีลองฟาร์มของเราด้วยนะคะผม เด็กน้อยน่ารักมากเลย